ครับหลังจากที่เราได้ชมวิธีการใช้โปรแกรมจับภาพไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งก็ดี ภาพเคลื่อนไหวก็ดีนะครับ คราวนี้เรา มาลองมาดูอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือโปรแกรมที่บันทึกวิดีโอนะครับ แต่ว่าคราวนี้บันทึกวิดีโอจากเว็บแคม หรือถ้าเกิด เรามีกล้องวิดีโอนะครับ หรือมีกล้องเว็บแคมเล็กๆ หรือบางครั้งโน้ตบุ๊กทั่วไปส่วนใหญ่จะมีเว็บแคมติดมา เราต้องการบันทึกภาพวิดีโอจากภายนอกนะครับ หรือบันทึกภาพวิดีโอจากของตัวเราเอง ก็สามารถทำได้ง่ายดายนะครับ โดยโปรแกรมที่ชื่อว่า Cheat นะครับ เราลองมาดูวิธีการใช้งานนะครับ หลังจากที่เปิดโปรแกรม Cheat ขึ้นมานะครับ เราจะพบว่า เจ้าตัวโปรแกรม Cheat นี้นะครับ ก็จะมี รูปร่างหน้าตาดังนี้นะครับ แล้วก็มีเมนูให้เราเลือกว่าเราจะทำการบันทึกภาพนิ่งนะครับ หรือ Take Photo นะครับ หลังจากที่เราคลิกไปโปรแกรมก็จะทำการนับ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็บันทึกภาพให้เรานะครับ บางท่านที่ต้องการจะบันทึกเป็น วิดีโอภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ เพียงแต่เราคลิกที่ปุ่ม ภาพเคลื่อนไหวนะครับ จากนั้น ให้เรากดปุ่ม Take Multiple Photo ครับ ก็คือ เราจะถ่ายภาพเป็นช็อตนะฮะทานโทษ เราจะถ่ายภาพเป็นช็อต ก็คือ โปรแกรมก็จะทำการ บันทึกภาพต่อเนื่องเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเลยนะครับ สี่ ห้า ภาพเป็นภาพต่อเนื่องไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ส่วน หลังจากที่เราถ่ายภาพเป็นช็อตไปแล้วนะครับ หลายๆช็อต multiple shot แล้ว คราวนี้เรามาถ่ายวิดีโอเลยนะครับ การถ่ายภาพวิดีโอก็เพียงแต่เราคลิกนะครับไอคอนนะที่ ที่เขียนว่า record video นะครับ จากนั้นเราก็ทำการคลิกที่ปุ่ม start recording นะครับ เมื่อเราทำการ คลิกที่ปุ่ม start recording แล้วนะครับ ผลก็คือ อะไรก็ตามที่เราพูดไปณตอนนี้นะครับ เว็บแคมก็จะทำการบันทึกเป็นวิดีโอนะครับ แล้วหลังจากที่เราพูดไปบันทึกไปจบแล้วนะครับ เราก็เพียงแต่คลิกที่ปุ่ม stop recording นะครับ ภาพหรือไฟล์วิดีโอนั้นก็จะปรากฏขึ้นมาใน list อย่างที่เราเห็นนะครับ คราวนี้ก็สามารถที่จะนำภาพนี้หรือวิดีโอนี้ไป ตัดต่อจากกับโปรแกรมอื่น ซึ่งจะกล่าวต่อไปได้เป็นอย่างดีนะครับ งั้นวิธีการใช้โปรแกรมชีต จับจับวิดีโอจากภายนอกก็มีเพียงเท่านี้นะครับ